ตอนที่ 6 สองวิญญาณในร่างเดียว ค่าโชคชะตาของบุตรฟ้าประทานลดลงไป100แต้ม และเขาก็ได้ค่าโชคชะตาคืนมา500แต้ม มันเหมือนกับการแลกเปลี่ยนที่1 ต่อ 5 นั่นคือสิ่งที่กู่ฉางเกอคิด พอเขาฟังข้อความของระบบในใจ เขาตัดสินใจแล้ว ตอนนี้เขามีเวลา เขาจะใช้ค่าโชคชะตาเหล่านี้เพื่อเพิ่มค่าสถานะของตัวเอง ภายในห้องโถงหลัก เย่เฉินที่หมดสติโดยศิษย์ตำหนักลงทัณฑ์พาตัวเขาไป สุดท้ายก็เป็นอันสรุป แขกพากันคุยเสียงดังจ้อแจ้ คุณชายผู้นี้ไม่เพียงจะมีพลังเหลือล้ำ ภูมิหลังของเขายังเกินจินตนาการ เหนือสิ่งอื่นใด ประมุขศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนถึงกับมอบลูกสาวของตัวเองให้เขา คนส่วนใหญ่ต่างกำลังคาดเดาถึงตัวตนของกู่ฉางเกอ พวกเขาตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะต้องรายงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้ให้นิกายพวกเขารับรู้ ถ้ามีโอกาสก็ต้องคอยประจบคุณชายผู้นี้ให้ได้ มันจะเป็นผลดีต่อพวกเขา แน่นอน มันยังเดาได้ว่าแดนบูรพาจะตกอยู่ในความวุ่นวายไปพักใหญ่แน่ๆ ไม่ช้า พิธีก็จบ ที่งานเลี้ยง บุตรศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียน ชูเสวียน กำลังก้มมองคนรุ่นเดียวกับเขาภายในนิกายด้วยความภาคภูมิใจ จากนั้นเขาก็รินสุราให้กับกู่ฉางเกอหนึ่งจอก ต้องขอบคุณคุณชายที่ช่วยเหลือ ถ้าท่านต้องการอะไรจากข้าในอนาคต โปรดบอกข้า ข้าจะพยายามทำให้ท่านสุดความสามารถ ทุกคนที่มีสติปัญญาสามารถบอกได้ว่ามันคือการประกาศตนเป็นบริวาร แม้ชูเฉียนผู้นี้จะเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ไท่เฉียนก็ตาม เขาก็ยังยอมก้มหัว กู่ฉางเกอรับสุรามาด้วยรอยยิ้มและยกกระดกในอึกเดียว แค่เรื่องเล็กน้อย ไม่จำเป็นที่พี่ชูต้องใส่ใจ มิได้ มิได้ ฉู่เสวียนดีใจ ตาแก่นี่กำลังเลียคุณชายไม่หยุด สำหรับคุณชายที่ลงมายังอาณาจักรเบื้องล่างของเรา มันถือเป็นเกียรติของแดนบูรพาของเรามาก ไม่มีผู้อาวุโสหรือศิษย์คนใดที่เป็นพวกปัญญาอ่อน พวกเขาเข้าใจถึงตรรกะเบื้องหลังดี พวกเขายังเริ่มเข้าร่วมและเลียกู่ฉางเกอกันจนเปียก ในเวลาเดียวกัน พวกเขายังสาปส่งฉู่เสวียนในความเจ้าเล่ห์ เขาไม่เคยแสดงด้านนี้ออกมาเลย พวกเขาไม่คิดว่าความสามารถด้านการประจบของเขาจะเป็นเลิศขนาดนี้ แค่คำพูดคำจาไม่กี่คำ เขาก็ได้กลายเป็นลูกสมุนของนายน้อยท่านนี้แล้ว สำหรับศิษย์หลายคน พวกเขาชื่นชมและอิจฉาเขา ชิงเกอ ประมุขไท่เฉียนสังเกตเห็นว่าลูกสาวตัวเองหน้าซีด เขาขมวดคิ้ว ไม่กี่วินาทีก่อน คุณชายกู่ดูเหมือนจะโปรดปรานลูกสาวเขา แต่ทำไมตอนนี้เขาถึงไม่สนใจนางกัน ท่านพ่อ ซูชิงเกอส่ายหัว ใบหน้าของนางขาวซีด นางไม่อธิบายอะไร กู่ฉางเกอจะมาสนใจในตัวนางได้อย่างไร การแสดงก่อนหน้านั้นก็แค่เพื่อกลั่นแกล้งเย่เฉินเท่านั้นเอง นางไม่รู้ว่าเย่เฉินกับกู่ฉางเกอมีความขุ่นเคืองอะไรกันมา เขาถึงได้จงใจทำให้เย่เฉินอับอายขนาดนั้น แต่ทว่านางรู้ว่าตอนนี้มันดีที่สุดที่จะทำให้กู่ฉางเกอหงุดหงิด ด้วยสถานะของเขา เขาจะขาดสาวงามที่มีพรสวรรค์ข้างกายได้อย่างไร ซูชิงเกอฉลาดมาก นางเข้าใจดีถึงคุณค่าในตัวนาง เฮ้อ ประมุขไท่เฉียนก็ไม่ได้โง่ เขาสามารถเดาได้จากสีหน้าของลูกสาวของเขา เขาแสดงความกังวลเล็กน้อยบนใบหน้า พอได้ยินพ่อของนางถอนหายใจ ซูชิงเกอกลับไม่ได้รู้สึกดีอะไรเช่นกัน นางรู้ว่าพ่อของนางเป็นคนยังไง นางรู้ว่าเขาอาจมีเรื่องลำบากใจบางอย่าง เขาถึงได้ทำอะไรแบบนี้ นางเหลือบมองกู่ฉางเกอและลังเลสักพัก สุดท้ายนางก็กัดฟันและตัดสินใจ ตอนงานเลี้ยงสิ้นสุด นางจะละทิ้งศักดิ์ศรีและไปขอโทษเขา เหนือสิ่งอื่นใด นางคือต้นตอของเรื่องในวันนี้ แต่ทว่ากู่ฉางเกอไม่เคยเหลียวแลนางเลย เขาเดินกลับห้องเขาทันทีที่งานเลี้ยงจบ คำพูดก่อนหน้าของเขาเกี่ยวกับดวงจันทร์และการดูมันด้วยกันเหมือนเรื่องตลกเฉยๆ แน่นอนกู่ฉางเกอแค่พูดมันเล่นๆ เขาไม่มีเวลามาอยู่ชมจันทร์กับซูชิงเกอหรอก แม้การแย่งเอาเมล่อนที่สุกงอมของคนอื่นมากินจะหอมหวาน แต่ถ้าเขาลงเอยด้วยการกินคนแบบนาง เขาอาจโดนอสูรเทพจากมิติอื่นโจมตีจนตาย ความเสี่ยงนั้นไม่คุ้มค่า แม้ซูชิงเกอจะสวย ชุดเดรสขาวพลิ้วไหวที่ทำให้นางดูเหมือนเทพธิดา แต่นางก็ยังไม่คุ้มกับการที่ให้เอาชีวิตไปแลก พอนางเห็นกู่ฉางเกอเดินไปไกล ซูชิงเกอก็ยืนนิ่งกับที่ ตะลึงงัน นางไม่มีโอกาสจะได้พูดสิ่งที่อยากพูดสักคำ นิสัยของนางเอนเอียงไปทางด้านเงียบและเย็นชา แม้นางจะไม่ค่อยพูดเยอะ แต่มันก็เป็นครั้งแรกที่นางเจอคนที่ไม่ไว้หน้านางแบบนี้ ตรงกันข้าม ถ้าเย่เฉินได้พูดอะไรกับนางสักคำ เขาจะอารมณ์ดีไปทั้งวัน ซูชิงเกอถอนหายใจ และเตรียมจะทำสิ่งที่ไม่เป็นตัวเอง กู่ฉางเกอเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากซะจริง เขาน่าสนใจกว่าเจ้าเย่เฉินนั้นมาก ตอนนั้น ในหัวนาง เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ แม้เสียงจะฟังดูไพเราะ แต่มันก็เต็มไปด้วยความชั่วร้าย แต่ทว่าซูชิงเกอคุ้นเคยกับมันมานานแล้ว นางไม่ตอบสนองเลย เสียงนั้นอยู่กับนางมาตั้งแต่เกิด มันคือความลับที่พ่อของนางยังไม่รู้ด้วยซ้ำ สองวิญญาณในร่างเดียว ตกดึก ที่ห้องของกู่ฉางเกอ ชายชราที่มองหน้าตาได้ไม่ชัดปรากฏตัวขึ้น การรวบรวมข้อมูลเป็นอย่างไร กู่ฉางเกอนั่งสมาธิบนเตียง เขาถอนสมาธิออกจากหน้าจอระบบ ลืมตา และถาม นายน้อย เรื่องราวเป็นไปตามที่ท่านคิด ประมุขไท่เฉียนเรียกซูชิงเกอไปหา และบอกนางถึงเหตุผลและความลำบากใจของเขา มันคืออะไร กู่ฉางเกอเลิกคิ้ว ชายชราในชุดดำตอบ ผู้อาวุโสสูงสุดที่แข็งแกร่งสุดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนตายไปตั้งแต่300ปีก่อนแล้ว แค่ว่าข่าวยังไม่รั่วไหลไปโลกภายนอก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนจึงต้องการหาที่พึ่งใหม่ นอกจากนั้น ภรรยาของประมุขศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียนคือหญิงสาวสูงส่งจากอาณาจักรเบื้องบน หลายปีก่อนนางโดนพาตัวกลับไปอาณาจักรเบื้องบนโดยขุมกำลังบางแห่ง ประมุขไท่เฉียนจึงหวังใช้ซูชิงเกอเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับท่าน และใช้สายสัมพันธ์นั้นเพื่อหาตัวภรรยาของเขา โอ้ ไม่คิดเลยว่าข้าจะเดาถูก กู่ฉางเกอแสยะยิ้ม เขาคิดถึงมันมานานแล้ว เนื่องจากซูชิงเกอคือนางเอก นางก็ต้องมีเรื่องไม่ธรรมดาติดตัว ดังนั้นเขาจึงให้ชายชราไปรวบรวมข้อมูล ชายชราในชุดดำนั้นคือเฒ่าหมิง เขาคือผู้คุ้มกันส่วนตัวของกู่ฉางเกอในการเดินทางมายังอาณาจักรเบื้องล่าง เขาแข็งแกร่งมาก ไม่ต้องพูดถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไถเฉียน แม้กระทั่งทั้งแดนบูรพา ก็มีสถานที่ไม่มากที่เฒ่าหมิงไม่สามารถเข้าไป